สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกับไม่แล้วนะจ๊ะเย้ๆสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆจ๋านี่เลยครับผมเพื่อนๆเอ้ยกับงาน hiyatoys นะครับผมกับ Rambo 3 สิ้นสุดการรอคอยของครูมวลซักทีนะครับกับเจ้า Action Figure 1:12 ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ งานของค่าย hiyatoys นะครับผมอันนี้นี่คือแบบเป็นหนึ่งตัวที่ครูมวลนั้นรอมายาวนานนะครับตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวเลยนะครับอยากจะจับจะสัมผัสอยากเล่นมากก็ไม่รู้ว่าด้านในจะเป็นอะไรยังไงดูจากรีวิวมาบ้างแล้วเนี่ยมันก็ ต้องทำใจในระดับหนึ่งเหมือนกัน <laughs> นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆตอนที่ก่อนที่ครูมวลจะเอามาถ่ายรีวิวเนี่ยนะครับตอนที่ของมาส่งเนี่ยนะครับครูมวลแอบไปเปิดดูสักนิดหนึ่งแล้วนะครับแล้วพอเปิดมาปุ๊บกรี๊ดแตกนะครับบ้านแตกเลยนะครับสองพี่น้องนะครับตื่นเต้นกับงาน hiyatoys ตัวนี้มากนะครับเพราะว่ามันสวยจับใจจริงๆนะครับผมแบบโดนใจนะครับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวลองไปจับสัมผัสว่าด้านในจะเป็นอะไรยังไงนะครับนี่นะครับเพื่อนๆ packaging นะครับสวยงามบานเบอะนะครับเนี่ยแพ็กเกจอันนี้คือถูกใจครูมวลมากหน้ากล่องนะครับต้องเป็นภาพนี้มันต้องเป็นภาพโปสเตอร์หนังอันนี้นะครับเพราะว่าครูมวลเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบ Rambo 3มากๆนะครับโดยเฉพาะนะครับเขาเรียกว่าใบปิดหนังใช่ไหมใบปิดหนังที่เป็นไอตัวเนี้ย มันเป็นอะไรที่ถูกใจครูมวลมากนะครูมวลชอบภาพนี้มากเพราะมันเป็นภาพวาดนะครับ มันเป็นภาพวาดโปสเตอร์หนังในยุคสมัยก่อนนะครับที่จะเป็นรูปแบบของงานสีโปสเตอร์งานอะคริลิกอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีความแบบ feel texture หน่อยแล้วก็มันแต่เขาวาดออกมาได้ดีมากนะครับเนี่ยผมชอบสไตล์การวาดแบบนี้มากนะครับก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะประทับใจในหน้าปก เจ้า Rambo อันนี้มากแล้วก็ถูกใจที่ hiyatoys เอาภาพนี้มาขึ้นเป็นภาพแบบเป็นภาพเปิดกล่องของเขานะครับกล่องอันนี้จะเป็นกล่องสวมนะเพื่อนด้านในจะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งซึ่งจะเป็นกล่องสีดำนะครับซึ่งเขียนแค่เวลาคำว่า Rambo 3 เท่านั้นเองเดี๋ยวเราจะไปกันไวนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะไปเล่นในตัว figure เลยนะเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตเอากล่องออกแล้วก็เอาน้องออกมาให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะว่าด้านในจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราได้ไปกันยาวๆเนาะนะครับขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ยเป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆจ๋า โอ้ยมันจะประคุณเอ้ยอะไรมันจะหล่อจะเท่จะสวยงามขนาดนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะครับผม กับเจ้างาน hiyatoys นะครับกับ Rambo 3 โอ้ยจอห์น Rambo นี่ โอ้ยโคตรดีเพื่อนๆนะครับโคตรงามเลยนะครับผมไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา เฮ้ยเพื่อนๆนะครับมันสวยกว่าที่ครูมวลคิดเอาไว้เยอะมากนะครับผมจากที่ตอนแรกๆเห็นจากรีวิวมาเนาะแล้วก็เห็นจากภาพโปรโมทมามันก็เฉยๆกับมันพอสมควรนะและยิ่งไปดูรีวิวของชาวต่างชาติมันก็เฉยๆเลยนะครับแต่พอมาได้เล่นพอได้จับนะครับพอได้มาขยับเองนะครับแล้วเห็นกับตาเนื้อตรงนี้เพื่อนๆจ๋าอื้อหือโคตรดีอะโคตรดีเลยครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยนะครับที่ได้มานะครับทนไม่ไหวเพื่อนๆนะครับแกะดูกับน้องชาย2คนนะครับผมโอ้ดิ้นเต็มบ้านนะครับเพราะว่ามันสวยแล้วก็มันดีมากนะครับเพราะไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนั้นแต่ว่าตอนนั้นคือเราเห็นจากไฟที่แบบว่าเป็นไฟบ้านเนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็น detail บางอย่างแต่พอ มาถ่ายแบบนี้พอ มาปรับไฟตั้งอย่างงู้นอย่างนี้มาขยับท่าดีๆเพื่อนๆดูสิโคตรดีอะนะครับผม โคตรงามโคตรงามโคตรงามนะครับผมอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะโอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับมันดีไปหมดเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับทีนี้มาพูดถึง detail ในภาครวมนะเพื่อนๆเนาะ detail ในภาครวมเพื่อนดูสินะครับก็หล่อมากครับผมนะครับเฮียแลมโบ้หล่อโคตรนะครับผมแล้วยิ่งมา act ท่าแบบนี้ยิ่งหล่อเข้าไปใหญ่เลยนะจ๊ะนะครับผม งานนะครับผมในภาครวมดีจัดๆนะครับ detail รายละเอียดคือบ้าบอมากนะครับบ้าบอคนละครังข้างฝามากนะครับผมการลงสีก็ดีนะครับการลงสีคือสวยนะครับมีการไล่เฉดให้ตามแบบข้อพับนะครับตามกล้ามเนื้อให้เราด้วยนะมันไม่ได้มีเพียงแค่สีเนื้อสีเดียวนะจ๊ะนะครับผมแล้วก็ที่เด็ดสุดคือใบหน้าเพื่อนๆนะครับเขาปั้นหน้าสตาโลนออกมาได้เหมือนมากๆนะครับผม ตอนแรกที่ผมเห็นภาพโปรโมทผมก็แอบมองว่าเฮ้ยตามมันลอยๆว่ะนะครับตามมันแต่แปลกๆแต่พอมามองตรงนี้เพื่อนๆพอเรามามองเห็นงานจริงๆเฮ้ยมันดีมากสวยมากเลยนะครับผมแล้วก็หน้าปั้นออกมาได้ดีมากแล้วก็ลงสีหน้าออกมาได้สวยมากตอนแรกผมคิดว่าต้องไป repaint แน่ๆเลยแต่ดูทรงแล้วพอมาดูตรงเนี้ยเฮ้ยไม่ต้องแล้วว่ะสวยแล้วว่ะผมเผ้าก็ปั้นออกมาได้ดีนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆมันจะมีความเป็นแบบ ยังไงเดมจะมีความเป็นแบบ หยุ่ยๆนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เป็นตัว body เพื่อนๆมันจะมีความเป็นแบบยางๆหน่อยนะแต่ว่าในยางๆตรงนี้เขาก็มีการลงสีที่โอเคมาให้เราด้วยเพราะว่าบางค่ายมันจะมีแบบว่าความเป็นยางแล้วความเป็นพลาสติกมันจะมีความเป็นแข็งกระด้างแต่นี้เขาลงทรงลงสีให้เราดีมากเลยนะครับผมการตัดเย็บเสื้อผ้า work มากเพื่อนๆเพื่อนๆดูกางเกงดิกางเกงเห็นไหมครับพอเรามาขยับปุ๊บรอยยับคือมันไม่ดูไม่เก้อไม่เขินนะครับผมบางทีเราเห็นรอยยับรอยนี้เราจะเห็นแบบเอ้ยมันจะแปลกๆและยิ่งบางค่ายที่ทำเกี่ยวกับผ้าลักษณะแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าการยับมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่แต่อันนี้ความรอยยับนะการทิ้งตัวมันดูเป็นธรรมชาติมากเลยโอ้โหอันนี้อวยถึงขั้นสุดนะครับอวยถึงขั้นสุดเพราะมันถูกใจแล้วก็ชอบมากๆนะครับผม แต่มีข้อเสียอยู่นะเพื่อนๆข้อเสียคือไอ้ตรงส่วนที่เป็นรองเท้านะครับรองเท้าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีความเป็นยางและจะมีความเป็นป้อมๆหน่อยนะครับผมแล้วมันก็ยืนยากพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากจนถึงกับว่าขั้นตั้งไม่ได้เนี่ยมันก็ตั้งได้ก็ยืนหล่อๆได้เห็นป่ะนะครับผมมันก็อาจจะยืนได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่จังหวะของการ ตั้งท่าจัดท่าของเราอะนะครับผมเนี่ยนะครับผมเนี่ย โอเคนะครับเนี่ยสวยยิ่งเอามาหมุนมาดูมุมไหนก็หล่อไปหมดเลยนะจ๊ะกับเจ้าแรมโบ้ของเรานะเพื่อนๆนะ โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มวลออกจะแบบว่าตินิดนึงก็คือในส่วนที่เป็น อันนี้ครับพ็อปนะก็คือสร้อยเนาะสร้อยแรมโบ้มันดูเป็นแบบ สร้อยก็สวยครับแต่ว่าตัวจี้เนี่ยมันดูใหญ่ไปหน่อยเนาะจี้หยกอะที่นางเอกให้มาตอนภาค2มันดูใหญ่ไปนิดนึงมันก็เลยดูเหมือนแรมโบ้คือกำลังคล้องจตุคามอยู่ <laughs> นะครับมันดูใหญ่ๆโตๆแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะครับผมdetail คือแบบเนี้ย detail ภาพรวมคือดีมากการลงสีก็ดีนะครับแล้วก็ ส่วนใบหน้านะครับผมกลับมาที่ใบหน้าอีกรอบนะครับเพราะผม happy กับแล้วก็ประทับใจวงใบหน้ามากใบหน้าเพื่อนนะครับผมตอนแรกผมก็ลุ้นอยู่นะว่าตอนที่เขาทำออกมาเนี่ยเอ๊ะเขาจะเก็บ detail เรื่องของบาดแผลรอยแผลเป็นของแรมโบ้มาให้เราไหมโดยเฉพาะอย่างใบหน้าแรมโบ้เนี่ยเพื่อนนะครับแกจะมีแผลเป็น โดยเฉพาะไอ้ตรงบริเวณโหนกแก้มแกนะแกจะมีแบบแผลที่แกโดนใช้ มีดสปาร์ต้านะครับกรีดมีนะมีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็รอยแผลตามหน้าอกตามอะไรพวกนี้เฮ้ยก็ทำมาให้ว่ะเฮ้ยดีจัดเลยอ่ะคือเขาเก็บ detail ดี เฮ้ยค่ายนี้เนี่ยรู้สึกว่างานมันเริ่มดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยกับค่าย hiyatoys เนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่แบบบ้าบอมากนะครับซึ่งแบบต้องงี้ดีวะนะครับผมเนี่ยมันต้องใส่ใจละเอียดให้เราแบบนี้นะครับมันถึงจะถูกใจครูมวลนะจ๊ะแล้วก็ ปากเปิดก็ทำออกมาได้ดีนะครับจมูกนี่คือแบบ มาเป็นสันเชีย <laughs> นะครับคือแบบมันหล่อคือมันเหมือนนะมันทำออกมาได้ดีอ่ะผมเลยแบบโอ้โหเอาใจครูมวลไปเลยจ้าสำหรับตัวนี้นะครับทีนี้ก็มาพูดถึง detail ต่างๆในตัวนี้นะตรงนี้ที่มีอยู่ก็คือผมเอาพ็อปมาใส่ให้เขาบ้างแหละนะครับก็อย่าง เริ่มจากอะไรก่อนดีเริ่มจากส่วนที่เป็นธนูแล้วกันนะฮะ signature ของแกเลยเพื่อนๆเห็นธนูแกไหมธนูเนี่ยนะครับมันดีมากเลยนะครับแต่ว่าเวลาเล่นเพื่อนๆต้องจัดแล้วก็จับองศาดีๆนะครับมันเพราะว่าทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะบอบบางแล้วคือมันเล็กมากนะครับแล้วก็ใส่นาฬิกาให้แกด้วยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นนาฬิกาปะ มีนาฬิกาให้แกแล้วนะครับแล้วก็ที่เด็ดสุดเลยเพื่อนๆคือไอ้กระเป๋าใบเนี้ยนะครับกระเป๋าที่เขาแถมมาให้เนี่ยนะครับกระเป๋าเนี่ยเพื่อนนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเปิดกระเป๋าเนี่ยมันมีที่แบบล็อกให้เราด้วยนะซึ่งแบบเฮ้ย คุณจะละเอียดไปไหนจ๊ะนะครับผมแล้วก็สายตรงนี้เพื่อนๆมันสามารถปรับได้ด้วยเนอะปรับความยาวความสั้นได้ด้วยซึ่งแบบโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยนะครับแล้วก็มีสปาร์ต้าครูมวลได้ใส่มาให้แกแล้วนะครับคือดีมากนะครับนี่คือในภาพรวมที่ยังไม่ได้เจาะอะไรนะแต่แบบมันดีอ่ะนะครับโอ้สวยจังเลยเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่แบบว่าสมใจครูมวลมากๆนะครับเพราะว่าครูมวลภาวนามาตลอดนะครับว่า จะมีของเล่นค่ายไหนเนาะที่ได้ทำ character เนี้ยที่เป็น Rambo Stallone เนี่ยเพราะอย่างที่บอกเพื่อนๆมันก็เป็น เขาไม่ได้เป็นพวกอุลตร้าแมนหรือว่าไรเดอร์เนาะเขาเป็นแค่ ในหนังก็เป็นแค่ทหารคนนึงอะนะครับแต่แค่ว่าในหนังนั้นมันก็เป็นแบบทหารที่เก่งกาจเนาะมันเป็นแบบ action hero อะประมาณนั้นอะซึ่งบางทีเขาก็ไม่ค่อยจะทำกันมาหรอกแต่ว่าเฮ้ย พอเห็นว่าเขาทำมาในคุมมวลแบบโมทนาสาธุเลยเอ้ยต้องงี้ดีวะถ้าเอามางี้ดีวะแล้วยิ่งมาเป็นแบบชุดผ้าแบบนี้ด้วยยิ่งแบบถูกใจเข้าไปใหญ่เลยนะครับแล้วยิ่งเป็น action figure scale ที่ครูมวลกำลังชอบเลยคือ1:12 ซึ่งเป็นอะไรที่แบบนี่แหละครับผมนี่แหละครับความฝันของครูมวลเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมกับตัวนี้นะครับกับงาน hiyatoys Rambo 3 1:12 ใน action figure สวยงามขอบคุณมากที่ทำมานะครับเพราะผมไม่เห็นว่าจะมีค่ายไหนจะทำมาก็มีค่ายที่เป็นของแม็กฟาเรนหรือว่าเนกาใช่ไหมที่เคยทำมาตั้งนานมาแล้วซึ่งตรงนั้นก็ปั้นออกมาได้โอเคนะแต่ลงสีไม่ค่อย work แล้วก็มีความเป็นพลาสติกเยอะมากแล้วก็งานมันนานมากแล้ว นะครับแล้วมันก็แพงแล้วก็การลงสีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเลยมองว่าเฮ้ย ถ้าอยากจะลองเก็บ Rambo ก็คือตัวนี้แหละคือที่สุดแหละก็อย่างที่บอกเพื่อนนะครับเพราะว่า character อันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ฝังใจในวัยเด็กถ้าครูมวลไม่มีสิถือว่าแปลกเพราะว่าครูมวลเป็นคนที่ชอบ Rambo3 มากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งในเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งใน 5หนังเลยมั้งที่ครูมวลชอบดูมากที่สุดจนถึงทุกวันนี้คือ Rambo 3 Rambo 3จะติด1ใน3เลยด้วยซ้ำนะครับผมแบบผมชอบดูมากๆแล้วก็ยังคงดูอยู่อย่างทุกวันนี้แล้วก็ยังไงเดียผมโตมากับหนังเรื่องนี้มันก็เลยแบบว่ามันเป็นภาพจำของเราว่าคือ เราอยากมีของเล่น คนเนี้ยตัวเนี้ยสักตัวหนึ่งนะครับผมก็เลยแบบ ก็ขอซะหน่อยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัว figure เนาะที่เป็นแบบรูปแบบของหนัง ที่ครูมวล เติบโตมาก็ครูมวลมีพวกโรโบคอปและมีคนเหล็กและแล้วก็มี T อะไรนะ T800 ที่เป็นแอนดรูสเกลิงตันและแล้วก็มี Rambo และ เนี่ยผมรู้สึกว่า happy แล้วก็อย่าลืมไม่ได้คือเรามีแบทแมนของแมสโคแล้วคือแบบว่าเป็นอะไรแบบโหฟินมากๆอินมากๆเลยนะครับถูกใจอะชอบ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 อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูของเนาะของที่เขาแถมมาว่าจะมีอะไรบ้างซึ่งมันเยอะมากจุกๆมากเพื่อนของที่แถมมาคือเยอะจัดเลยนะครับเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะมีอะไรยังไงบ้างเนาะเอาไปกันเลย
นี่ครับเพื่อนๆนี่คือของที่แถมมานะครับของที่แถมมานี่คือแบบจุกๆมากๆเลยนะผมไม่เคยเจอของแถมอะไรที่มันเยอะแยะขนาดนี้เลยนะครับก็อันดับแรกก็คือเสื้อเพื่อนๆนะครับเสื้อเนี่ยเห็นปะเสื้อเนี่ยครับตอนแรกเนี่ยมันจะสวมมานะครับเสื้อนี่จะมี magnet นะครับเป็นเหมือนมีแม่เหล็กตรงนี้เห็นไหมเนี่ย นะครับมันสามารถเนี่ยติดได้เลยแป๊กเห็นไหม นะมันจะติดได้เลยเสื้อนะครับตัดเย็บออกมาได้ดีมากแล้วก็มีรอยเขอะรอยเปื้อนรอย damage แบบ เขามีการทำสีอะนะครับที่มันจะเปื้อนๆเปื้อนๆเวลา Rambo เขาจะแบบมีมอมๆหน่อยใช่ไหมเสื้อเย็บออกมาได้โอเคแล้วก็ใส่พอดีตัวของ Rambo เลยนะครับคือเพื่อนเปิดมาก็จะเจอเสื้อแล้วคือเขาใส่เสื้อมาเลย นะครับผมต่อมานะครับต่อมาก็นี่เลยครับ Signature เลยครับสำหรับ Rambo ก็คือธนูเนาะ ธนูนี่ครับธนูที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของเฉพาะภาคนี้ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าภาค2ภาค3เนี่ยจะคล้ายๆกันหรือเปล่ามันน่าจะคล้ายๆกันแต่น่าจะเป็นคนละอันเพราะนี้มันจะมีที่ใส่ธนูไม่แน่ใจว่าภาค2มีหรือเปล่าเพราะว่าภาค2 Rambo ก็มีธนูเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นใช้เป็นอันหลักด้วย นะครับผมเนี่ยธนูนะครับธนูนี่สามารถดึงได้ด้วยนะเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเป็นด้ายอะนะครับดื้อๆอยู่นะครับดื้อๆเนี่ยใช้ได้อยู่แต่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปดึงเล่นกันนะอันตรายอยู่เพราะขาก็งานเข้าเลย นะครับแล้วก็นี่นะครับต่อมาก็จะเป็นผมแนะนำในนี้ในฐานด้วยกันนะได้เร็วๆนิดนึง ก็หัวปีครับ RPG แล้วก็ ระเบิดขวดปุ๊ระเบิดขวดแล้วก็มีดที่ติดตรงปลายขาไอ้ปลายรองเท้าเขาแล้วก็ระเบิดที่แกเอาไว้แบบ ตอนต้นเรื่องอะนะครับที่ไปบุกป้อมโซเวียตเนี่ยระเบิดเดี๋ยว มันไม่ออกว่ะ โอ้ย ขออนุญาตนะครับ <laughs> มันก็จะขรุขระนิดนึงนะเพื่อนๆนะครับผมนี่ ระเบิดอันนี้เป็น signature ในหนังเลยที่แกจะเอามาติดแล้วระเบิดต้มเลยนะ แล้วก็มี น้อยหน่าให้เราด้วยนะครับระเบิดนะครับระเบิดพื้นบ้านๆเลยนะครับระเบิดน้อยหน่าเนี่ยนี่คือแถวแถมมาแล้วก็ปืนอีก2บอกก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วหัว นะครับหัวที่ผมมองว่ามีนัยยะอะไรแน่ๆเลยนะครับต้องมีซีนจำอะไรแน่ๆสำหรับหัวอันนี้เพื่อนๆ หัวเนี่ยนะครับคือ hiyatoys แกจะชอบทำอะไรที่เป็นแบบว่า signature ในซีนนั้นๆน่ะผมก็เชื่อว่าหัวเนี่ยต้องเป็นส่วนหนึ่งในหนังอะนะครับก็เป็นสตาโลนกำลังแบบ feel กำลังแบบโมโหโกรธๆเล็กๆแต่ไม่ได้โกรธมากยิงฟันปากห้อยด้วยนะครับนี่ต้องปากห้อยและเอียงไปอีกข้างหนึ่งนะครับผมเนี่ยหัวเนี่ยได้ feel มากหัวเนี่ยได้มันได้ feel สตาโลนมากๆปั้นออกมาได้ดีมากนะครับลงสีออกมาก็โอเค อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะประหลาดใจที่ทำไมมันถึงมีผมเยอะ กว่าอันอื่นอันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าอยู่ในซีนไหนยังไงแล้วก็ น่าจะคล้ายๆกันนะแต่อันนี้จะมีความแบบโกรธที่แตกต่างกันไปเพื่อนๆเห็นปะ เห็นไหมมันจะมีการหยิงฟันการโมโหที่แตกต่างกันไปถ้าเทียบกันเป็น3หัวก็จะเป็นอย่างนี้3หัวเลยเห็นปะ นะครับเนี่ย3หัวจะมีความแตกต่างกันแล้วไอ้ตรงกลางเนี่ยผมจะเยอะกว่าอันอื่นไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ย เพื่อนๆเห็นปะผมมันยาวกว่าอันอื่นเลยเว้ยซึ่งผมมองว่าแม่งต้องมาเอามาจากซีนไหนสักซีนหนึ่งในหนังแน่ๆแต่ผมก็ยังนึกอยู่มันนึกไม่ออกเป็นซีนไหน นะครับแต่อันเนี้ย work ชอบอันนี้กำลังเหมาะกำลังดีแต่อันนี้ผมมองว่าผมมันยาวไปหน่อยแล้วมันเหมือนแบบ มันไม่รู้จากซีนไหนวะมันมีเป็นแบบผมหนาๆแบบเนี้ยต้องแบบหรือจะเป็นซีนที่แกกำลัง ขี่ม้าแล้วจับไอ้เจ้าระเบิดขวดหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับผมเพราะแกจะชอบมีหนังมีซีนจำแบบนี้สำหรับ hiyatoys แล้วก็กระเป๋าที่เอาไว้ใส่ลูกธนูแล้วก็สตอโลนแล้วว่าแลมโบ้แกจะสะพายตอนท้ายๆเรื่องเนี่ยอันเนี้ย แล้วก็มือที่ให้มาแบบ จุกเลยนะครับ2 4 6 2 4 6 8 10 12 14 ที่ตัว 14 14 มือนะครับเยอะมากแล้วก็ปืนอันนี้ ปืนบอกนี้คือเป็นปืนที่แกไม่ได้ใช้แทบไม่ได้ใช้เลยนะในหนังเนี่ยถือไปถือมาแป๊บหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งก็ทำมาให้ด้วยนะครับซึ่งก็ดีนะครับแต่เสียดายแกไม่ทำไอ้ที่ไอ้ปืนอะไรนะอาก้ามา จะดีมากก็แถมมาจะ work มากแล้วก็ตัวนี้เป็นปืนที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็กล่องที่เอาไว้ใส่ใช่ไหมใส่พ็อปเอาไว้เล่นอะไรคือเขาก็ใส่ใจรายละเอียดดีแล้วก็แน่นอนครับอันนี้ถึงกับขั้นว่ามีแพ็คแยกนะครับเป็นไอ้พวก ธนูนะครับลูกดอกธนูของเขาในหนังซึ่งจริงๆในหนังมันก็สำคัญจริงๆเพราะสตาโลนเขาใช้เยอะมาก ทั้งสองภาคเนาะเป็นกลายเป็น signature ของ Rambo ต้องมีธนูแบบนี้ซึ่งแบบเนี้ยของที่แถมมาผมมองว่ามันให้มาเยอะมากนะแล้วก็เห็นว่าหัวปีนี้ถอดได้ด้วยปะภาค2มันถอดได้ภาคนี้ถอดไม่ได้วะภาคนี้เป็นยนต์ยึดไว้ หัวปีก็ทำออกมาได้ดีนะครับเนี่ย สุดยอดเลย เนี่ยเรามีระเบิดด้วยนะเพื่อนๆจะเห็นนะเล็กๆจะมีเหมือนกับเป็นลูกระเบิดของเจ้าปืนในเนี้ยนะครับแต่มันเป็นอันดำๆอย่าไปเผลอทิ้งนะมันไม่ใช่เป็นพลาสติกอันนั้นเด้อนะครับผม ดูให้ดีนะครับวันนี้คือของที่แถมมาซึ่งผมชอบในส่วนที่เป็นหัว hiyatoys เนี่ยเขาไม่กักดีเขาให้หัวมาเยอะแบบนี้ซึ่งแบบอันนี้ดีมันเหมือนกับว่า มันไม่กักอ่ะเพราะว่าถ้าเป็น1:12ถ้ามีหัวคนแบบนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าบางค่ายเนี่ยเขาก็จะให้มาแค่หัวเดียวเต็มที่ก็2หัวไม่มากกว่านี้แต่นี่ให้มา3หัวทุกภาคเลยแล้วก็แต่ละหัวก็จะมี signature มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป กันหมดเลยซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรดีโคตรดีเลยนะครับผมนี่คือแจ๋วแจ๋วนี่นะครับก็สำหรับของที่แถมมานะครับเรามาดูรายละเอียดของ figure ทีว่าถ้าเราเอามาจัดท่าจัดทางแล้วก็เล่นกับพ็อปจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ
กลับมาครับเพื่อนๆนะครับผมนี่เลยครับเพื่อนๆกับ3ตัวตึง <laughs> 3ตัวตึงที่เป็น character หนังในยุคสมัยที่ครูมวลนั้นเป็นเด็กแล้วก็ดูแบบม้วนวิดีโอบ่อยมากๆก็คือนี่เลยครับก็คือคนเหล็กนะครับภาค2ที่เป็นรูปแบบของ Battle Damage ของงาน Mafex แล้วก็ เจ้า Rambo3 ของ hiyatoys แล้วก็ RoboCop ภาค1นะครับที่เป็นรูปแบบ Battle Damage อีกแล้วนะครับในของงาน Mafex เนี่ยเพื่อนๆสเกล1:2อันนี้คือเล่นแล้วก็วางด้วยกันได้แบบไม่ขัดไม่เขินเลยนะแจ๋วเลยนะครับเนี่ย Rambo มายืนคู่กับอาโนนะครับยืนคู่ RoboCop เนี่ยก็คือ3ตัวตึงสลับครูมวลเลยนะครับในวัยเด็กที่แบบอยากจะมีมากซึ่งวันนี้ครูมวลมีแล้วเว้ยแล้วมันทำให้แบบว่าเฮ้ยมันเติมเต็มโคตรๆเลยว่ะนะครับผมรู้สึก happy กับมันมากนะครับผมเนี่ยแล้วก็เล่นกัน1:2ได้แบบไม่ขัดไม่เขินได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเอามาวางตั้งคู่กันคือแบบนี้เห็นไหมคือเลยจ้านะครับผมแจ๋วเลยอะนะครับเนี่ย เพื่อนๆมีกันยังไอ้ที่ครูมวลตั้งกันเนี่ยผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆรุ่นเร็วๆรุ่นไวๆกับผมเนี่ย ก็น่าจะมี3ตัวนี้กันหมดแล้วล่ะใช่ไหม นะครับก็อย่างที่บอกครับมันเป็นภาพจำแล้วก็ซีนจำในวัยเด็กเราเนาะนะครับที่แบบว่าเราดูหนังเยอะเราอยากจะมี action figure ของเล่นแบบนี้แต่เมื่อก่อนไม่มีเนาะพอวันหนึ่งมันทำออกมาแล้วแบบโอ้โหมันถูกใจโดนใจมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับเอา3ตัวตึงออกก่อนให้เหลือแค่ Rambo ก่อนนะจ๊ะนะครับผมสักครู่นะครับ มาทีนี้มาดูเรื่องของจุดขยับบ้างสำหรับงานรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะจุดขยับนี่มันก็เป็น1:2ทั่วไปเพื่อนนะครับก็ขยับได้สนุกสนานบานเบอะแหละนะครับขยับได้เมามันตามที่เรา เคยขยับเล่นกันนั่นแหละนะครับผมก็ขยับได้ดีนะครับผมคือวัสดุเนี่ยเขาทำออกมาได้แบบโอเคนะครับไม่แย่เลยนะครับวัสดุถ้าถามผมชอบนะวัสดุของเขาอะนะครับผมมันดูดีอะนะครับแล้วก็ขยับได้เมามันนะครับยกแข้งยกขาได้แบบเต็มที่ได้สนุกสนานตามที่เราอยากให้มันเป็นเลยนะครับคือได้หมดเลยนะครับแล้วก็หัวเหือเอี้ยวได้แบบสนุกสนานนะครับแล้วก็ hiyatoys เนี่ยเขาไม่กักดีเนาะเขาให้หัวมาตั้งให้เราตั้ง3หัวแน่เพื่อนๆนะครับหัวเยอะมากนะครับแล้วเล่นมันมากแล้วก็มืออีกเพียบเลยอาวุธจุกๆนะครับเพราะว่าบางค่ายเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยแถมอาวุธไม่ค่อยอะไรนะยิ่งบางค่ายคืออย่างหงอย่างหัวเงี้ยก็จะให้มาแค่หัวหนึ่งสองหัวอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาโอ้โหแถมมาให้แบบเต็มเหนียวเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยมันต้องงี้ดีวะนะครับผมแม่ผมถูกใจว่ะกับราคานี้กับของที่แถมมาขนาดนี้แล้วก็สเกลแบบนี้แล้วก็เป็นงาน action figure ด้วยซึ่งมันหายากนะครับในทุกวันนี้ของบางค่ายเขาก็จะกักกักเก๊กกันเนาะแต่ค่ายนี้ไม่กักเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีของเยอะขนาดนี้บางค่ายไปนู่นเลยครับ 4-5,000 ซึ่งบางทีมันก็แรงจนเกินไปเราก็สู้ไม่ไหวนะครับผมโอ้โหสวยงามมากนะครับก็แล้วตอนนี้คือเหมือนกับว่าพี่ๆเพื่อนๆเราเริ่มจะ ได้ของกันแล้วเนาะแต่ก็เห็นมีเพื่อนๆพี่ๆบางคนก็เริ่มทยอยขายไปบ้างระเบิดกันบ้างอะไรเงี้ยผมก็มองว่าก็มันก็นานาจิตตังเนาะแล้วแต่คนสะดวกแต่ครูมวลเนี่ยคงจะเก็บน้อง Rambo คนนี้ไว้กับครูมวลยาวๆเพราะว่าครูมวลชอบแล้วก็รอคอยเขามานานมากรอเมื่อไหร่จะมีใครทำมาซึ่งค่ายนี้ก็ทำให้แบบสมใจเลยโอเคเลยก็สำหรับตัวนี้ก็เอามาป้ายยาเพื่อนๆเลยนะครับกับ Rambo3 กับงาน hiyatoys นะครับผม สวยและถูกใจไหมเล่านะครับผมแหมถูกใจครูมวลแน่ๆล่ะนะครับผมอ่ะวันนี้ก็จะเอามาขอมาอวดประมาณนี้มาป้ายยาประมาณนี้แล้วกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจยังไงก็ลองยังหาอยู่ได้อยู่นะตามเพจตามอะไรยังมีขายให้บานเลยตอนนี้นะครับมีทั้งภาค1ภาค2แล้วตอนนี้คือตัวล่าสุดคือภาค3แต่ว่าผมเชียร์ตัวภาค3ว่ะเพราะแม่งสวยจริงโดนจริงนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนๆนะฝากเพื่อนนะครับผมกดไลค์นะครับทุกแพลตฟอร์มของครูมวลนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ครูมวลด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในครั้งหน้าครับเรามารอดูว่าในครั้งหน้าครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรนะครับมาป้ายยากันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าเพื่อนนะครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย